ขออนุญาตครับ
เชิญ ขอบใจมาก
เป็นไง ได้เป็นรัฐมนตรีสมใจแล้วใช่ไหม
ครับ
ผมบอกแล้วว่าผมช่วยคุณได้
<laughs> ขอบคุณท่านมากจริงๆนะครับเนี่ย ผมมาเชื่อมือท่านอยู่แล้ว ถ้าไม่ได้ท่านอ่ะป่านเนี่ย ผมก็คงยังต้องขับรถอยู่นะครับ <laughs>
ไงพ่อเป็นอะไรอะฮะกินมันไม่อร่อยเลย มีปัญหาเรื่องงานอะไรป่ะจ๊ะเล่าให้ฟังหน่อยสิ
พวกเรากำลังรอรถดับเพลิงรุ่นใหม่อยู่ ที่ไม่มีอยู่ทั่วประเทศตอนนี้ไม่ไม่พอใช้แล้วเก่าหมดแล้ว ทำเรื่องขอไปตั้งนานแล้วก็ได้แต่นั่งร้องเพลงรออยู่เนี่ย
พูดเป็นเล่นนะพ่อนี่ฝนเห็นรถจอดเต็มเลยแล้วก็ใหม่ๆทั้งนั้นเลยพ่อ
มันดูเหมือนใหม่นะลูก ดูสีภายนอกอย่างกับรถใหม่ ข้างในมันใช้ไม่ได้หมดแล้ว ปั๊มเพิ่มไฮโดรลงไฮดรอลิกแย่หมดแล้วหมดอายุหมดแล้ว
ผมเนี่ย ลงทุนไปเยอะนะ ตอนนี้ ผมอยากจะถอนทุนคืนแล้ว นี่โครงการรถดับเพลิงเนี่ย คุณต้องคว้ามาทำให้ได้นะ
ท่านครับท่านรู้ไหมครับโครงการเนี่ยผมคิดและวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วครับ รู้ไหมผมได้ติดต่อกับลูกชายของผู้นำเข้ารถดับเพลิงรายใหญ่ของเราแล้ว
ถ้างานนี้สำเร็จนะ ผมจะสมนาคุณให้เป็นสองเท่าสองเท่าเลย
โอ้ขอบคุณมากครับท่าน
ยินดีด้วยนะครับท่านกับตำแหน่งรัฐมนตรีคนใหม่
โอ้ยท่านเทินอะไร เราก็พวกเดียวกันทั้งนั้นน่ะคนกันเองคุณเองก็ใช่ย่อยที่ไหน เป็นถึงทายาทนักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรงศักดิ์ศรีบารมีพ่อคุณเองก็ใช่ย่อย
ท่านมีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
ที่ผมสำเร็จมาได้เนี่ย คุณก็มีส่วนช่วยเหลืออยู่ไม่น้อย เราลองมาคิดกันดูซิว่า เราจะสามารถมีอะไรทำอะไรที่มันจะเอื้อประโยชน์ให้กันได้บ้าง
ดีเลยครับท่าน ผมเองก็รอเวลานี้มานานแล้วตอนนี้เนี่ยท่านเองเป็นถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองจะทำอะไรอ่ะต้องระวังตัวนิดนึงนะครับท่าน
นิดหนึ่งไม่ได้นะ ต้องระวังเยอะเลย
ว่าแต่ลูกอะตอนนี้ผอมไปนะลูก งานหนักเลย
นิดหน่อยนะจ๊ะพ่อ ช่วงนี้นะฝนต้องดูแลคดีเกี่ยวกับทุจริตคอร์รัปชันหลายคดีเลยจ้ะ
คุณรู้ไหม ถ้าเราจะทำเรื่องแบบนี้ เราต้องทำให้เนียน เพราะถ้าหากว่าเกิดพลาดขึ้นมาเนี่ย ติดคุกหัวโตเลยนะ
จะทำการใหญ่ทั้งทีอ่ะ มันก็ต้องให้คุ้มกับการเสี่ยงนะครับท่าน สัก หลักร้อยดีไหมครับ
หลักร้อยแล้วมันจะไปถอนทุนอะไรอ่ะ มันต้องหลักพันสิ
หลักพันบาทนะครับ
พันล้านบาทต่างหากแล้ว <laughs>
ยังไงก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะลูก
อืม ห่วงแต่คนอื่นห่วงตัวเองด้วยนะพ่อ อย่าดูแลแต่ผู้ประสบภัยจนลืมดูแลตัวเองเข้าใจไหม เอ้า กินข้าวก่อน ลืมเรื่องงานไว้ก่อนเนาะเอามามามาฝนแบ่งผักให้ <laughs> สู้ๆจ้ะ
ตอนนี้ ผมมาชงเรื่องให้คุณแล้วคุณก็ต้องจัดเตรียม รถดับเพลิงตามสเปคที่ผมให้ไว้เนี่ย เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ก่อนที่ผมจะหมดวาระ ผมจึงมีอำนาจเซ็นสั่งซื้อ ผมจะเร่งให้ลูกน้องทำเรื่องเสนอขึ้นไปแล้วพอผมได้รับเรื่องผมก็จะสั่งการจากบนลงล่างก็จะถูกต้องตามกฎหมาย เป๊ะ
อีกไม่นานรุ่นใหม่เขาก็จะมากันแล้ว คราวนี้แหละ เวลาไปช่วยพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนก็จะได้ช่วยได้เต็มที่ทันท่วงที ถึงเวลากลับไปพักผ่อนปลดระวางสักทีนะเพื่อนยาก
คุณพ่อ สูบบุหรี่อีกแล้วนะคะ ฝนขอได้ไหมเนี่ย เครียดแล้วไม่ต้องลงกับบุหรี่ได้ไหมคะ และอีกอย่างนะคะ พ่อเองก็เป็นนักดับเพลิงแท้ๆ จะมาเป็นต้นเพลิงเองทำไมคะพ่อ ทำเพื่อฝนนะ
ถ้างั้นก็น่าจะถึงเวลาที่พ่อจะ ปีนขึ้นจากขุมนรกนี้สักที พ่อจะเลิกมันเพื่อลูก
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปนี้พ่อจะไม่สูบอีกแล้วนะ
มาติดตามเรื่องของคดีรถและเรือดับเพลิงกรุงเทพมหานครนะครับ ล่าสุดคณะกรรมการปปช
รถดับเพลิงเยอะแยะซื้อมาแล้วเอามาจอดทิ้งไว้ทำไมเนี่ยทำไมไม่รีบกระจายไปทั่วประเทศนะเขารอใช้กันอยู่ยิ่งขาดแคลนอยู่ด้วย
ฝนเข้าใจค่ะพ่อ พ่ออยากรู้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวฝนจะเล่าให้ฟัง ทุกขั้นตอนการจัดซื้อรถดับเพลิงได้มีการเสนอเอกสารจากฝ่ายต่างๆ ทั้งจากประสบโชค ซึ่งเป็นรัฐมนตรี คุณกันผู้จัดหารถดับเพลิง ปลัด ผอ แล้วก็ผู้ว่า รวมทั้งบริษัทข้ามชาติที่นำสเปครถดับเพลิงกับเรือดับเพลิง มาเสนอโดยผ่านคุณกัน ยังมีอีกนะคะพ่อ คนที่เป็นผู้ว่าซึ่งกำลังจะหมดวาระ ก็รีบเซ็นโปรเจกต์ก่อน ซึ่งเป็นการเซ็นทิ้งทวน รถดับเพลิงและก็เรือดับเพลิงที่มีมูลค่ากว่า หกพัน ล้านบาท แต่การสอบสวนพบว่าเป็นราคาที่แพงเกินราคากลาง จนเกิดความเสียหายต่อประเทศชาติค่ะ เพราะว่าราคาที่ซื้อขายกันจริงๆ แค่ สามพัน ล้านบาทเท่านั้น พอถึงขั้นตอนการส่งมอบ รถก็ผิดสเปคอีก แต่เจ้าหน้าที่ตรวจรับก็โดนยัดเงินให้เซ็นรับ
น่าเศร้าจริงๆเอาไปใช้งานก็ไม่ได้เพราะต้องมาติดคดีความที่นักการเมืองชั่วๆที่มัวเมาเอาแต่ทุจริตคอร์รัปชันนำเงินเป็นพันๆล้านเข้ากระเป๋าตัวเอง
ถึงเอารถดับเพลิงพวกนี้ออกไปใช้ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าใช้ได้จริงหรือเปล่า
คนพวกนี้ต้องลงโทษให้เป็นเยี่ยงอย่าง
แบบนี้เขาเรียกว่าทุจริตเครือนโยบาย
ยังไงนะลูก
คืออย่างนี้ค่ะคนพวกนี้พอมีอำนาจสั่งการมีตำแหน่งแทนที่จะคิดว่าจะร่วมมือกันช่วยประเทศชาติยังไง แต่กลับคิดหาทางจะร่วมมือกันทุจริตคอร์รัปชันร่วมกันยังไง
เลวกันเป็นขบวนการเลย
คดีนี้นะคะเป็นคดีแรกที่ทางเราปปช.เป็นฝ่ายสั่งฟ้องเองด้วยรับรองค่ะคนพวกนี้ไม่น่ารอด เราต้องเอาผิดคุณประสบโชคกับคุณกันที่ทุจริตซื้อรถดับเพลิงให้ได้ โอ้ย อ๋อ อาจ้ะ เดี๋ยวขอเอกสารเพิ่มหน่อยนะ เกี่ยวกับทุจริตอะจ้ะ
ตอนเนี้ยปปช.กำลังจะเล่นผมเรื่องการสั่งซื้อรถดับเพลิงนะครับท่าน
มันจะไปยากอะไร หลักฐานอยู่ที่ใคร ก็ส่งคนไปเผามันสิ
แต่ผมสืบทราบมาว่า มันเก็บเอกสารไว้ทุกอย่างที่เจ้าหน้าที่ปปช.ชื่อฝนนะครับ
ถ้างั้นเราก็เผาทั้งเจ้าหน้าที่ เผาทั้งหลักฐานไปด้วย แต่คุณต้องไปดูด้วยตาตัวเองให้แน่ใจนะ ว่าเผาไม่ผิดที่ผิดคน เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่อง ตอนเนี้ย เรายังมีอยู่หลายคดีด้วย มันจะได้สาวมาถึงผมไม่ได้ไงเข้าใจไหม
อะไรกันครับนี่ผมต้องลงมือทำเองเลยเหรอ ผมเป็นถึงรัฐมนตรีนะครับ
เฮ้ย คุณแกเป็นแค่คนขับรถฉันนะ ฉันสั่งให้เป็นอะไรแกก็ต้องเป็นอย่างนั้น
ครับท่าน แน่ใจนะว่าเป็นที่นี่
แน่ใจครับ ที่นี่แหละครับ เป็นที่อยู่ของเจ้าหน้าที่ปปชที่ชื่อฝน เธอมีหลักฐานทุกอย่างที่จะเอาผิดเราเรื่องทุจริตซื้อรถดับเพลิง
เป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตจริงๆนะ ถึงต้องมาเช่าหอพักเก่าๆโทรมๆสกปรก อยู่อย่างเนี้ย นี่ถ้าเจ้าหน้าที่ปปชที่ชื่อฝนนะนะ รู้จักโกงซะหน่อย ป่านเนี้ยคงอยู่คอนโดริมน้ำหรือไม่ก็ซื้อบ้านสวยๆไปแล้ว
ตอนนี้เนี่ยผมให้เด็กของผมจัดการเตรียมวางเพลิงที่นี่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยหลักฐานทุกอย่างก็จะหายวับไปกับเปลวเพลิง
ดีมาก จัดการเผาซะ
ได้ครับ จัดการได้เลย
ครับ ได้ครับ
ผมว่าเรารีบไปจากที่นี่ดีกว่าครับ
อุ๊ยอุ๊ย
โทษครับ
ขอโทษค่ะ
คนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณประสบโชค คุณกัน มาทำอะไรคะเนี่ย
<laughs> นี่ถามก็ดีแล้ว ก็จะมาเผาเอกสารทั้งหมดที่แกมีไง
ชั่วคนเดียวไม่พอ ยังมาเผาหลักฐานทำลายความชั่วของตัวเองอีกเหรอ
จับไว้จับไว้จับมาเลยจับมาเลย
เฮ้ยอย่าอย่า
ไป ไปไป
เอ้ยจับไว้จับไว้จับไว้จะหนีไปไหน
ไปฉันอะไป
ไปหนีมาทางนี้ตามจับไม่ได้เลยไปนั่นนั่นนั่นอยู่นั่นอยู่นั่นจับนี่ฮะจับจับจับไว้จับไว้
ไป
ไปไปจะไปไหน ไปไปไหม ไปไหมหนีเราเลย เฮ้ยทำไมพวกเผาเร็วอย่างนี้วะเฮ้ยกันครับ
สมน้ำหน้า คนชั่วอย่างพวกแกต้องโดนแบบนี้แหละ
แล้วจะหนีไปทางไหนเนี่ย
ช่วยด้วยค่ะ
มันน่าจะไปไหนครับ
ไปช่วยลูกสาวผมนะ คุณจะให้ผมยืนดูลูกสาวผมตายต่อหน้าต่อตานะ ยังมีชาวบ้านในตึกนี่อีกเยอะเลยรีบกระจายกำลังไปช่วยเลย
ครับผม
ช่วยด้วย พ่อ
เป็นไงบ้างลูก
พ่อ พ่อ เรื่องเนี้ย เป็นฝีมือของไอ้การกับไอ้ประสบโชค หนูคิดว่ามันตั้งใจจะเผาทำลายหลักฐาน เรื่องคดีทุจริตซื้อรถดับเพลิง ที่หนูทำอยู่ค่ะพ่อ หนูคิดว่า มันตั้งใจจะฆ่าปิดปากหนูค่ะ
กัน โอ้ ลุกขึ้นลุกลุกขึ้น งานนี้สองคนอยู่ไหนลูก
ไม่รู้เหมือนกันค่ะพ่อ มันวิ่งไล่หนูมาแต่มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะ
ถ้างั้นเราออกไปจากที่นี่ก่อนนะลูก แข็งใจลูก แข็งคนไม่ดี แข็งไหมลูก
คุณหยุดก่อน หยุดก่อนช่วยผมหน่อย
นี่มันพวกนักการเมืองที่มันทุจริตรถดับเพลิงนี่ลูก
ใช่ค่ะ
แกอย่าหวังนะว่าฉันจะช่วยคนอย่างพวกแก คนชั่วคนเลวคนโกงอย่างพวกแก ฉันเกือบช่วยลูกสาวฉันไม่ทันเพราะรถดับเพลิงมันเก่า เป็นเพราะพวกแกเราจึงไม่มีรถดับเพลิงดีๆใช้ แกเอาชีวิตของคนอื่นมาเสี่ยงบนความโลภของแก เพราะฉะนั้นแกก็ควรจะตายในกองเพลิงที่พวกแกสร้างไว้เถอะ
ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยมัวทำอะไรอยู่ล่ะผมเป็นนักการเมืองเป็นรัฐมนตรีนะ ผมอะทำประโยชน์ให้ประเทศชาติตั้งเยอะแยะ ช่วยผมหน่อย
ผมผมไหว้ผมไหว้แล้วครับ
ช่วยหน่อย
ผมยอมรับผิดหมดแล้วครับ แต่ตอนนี้ช่วยผมออกไปก่อนนะครับ
พ่อ พ่อคะ พ่อมีอาชีพเป็นนักดับเพลิง หน้าที่ของพ่อ คือช่วยเหลือผู้คนที่ตกอยู่ในอันตรายนะคะ ถึงแม้พวกเขาจะเลวขนาดไหน ยังไงพ่อก็ต้องช่วยค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อ
ช่วยหน่อยละช่วยหน่อยละ
ขอบคุณค่ะ ระวังค่ะพ่อ พี่ไปช่วยเขาก็ได้ค่ะ
ช่วยหน่อยละช่วยหน่อยละ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะพ่อ
ถูกของลูก พ่อไม่น่าเอาความแค้นส่วนตัวมาเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานเลย พ่อเป็นนักดับเพลิง หน้าที่หลักของพ่อคือช่วยคนที่กำลังตกทุกข์อยู่ในอันตราย ขอบใจมากลูกที่ให้สติพ่อ
ไม่เป็นไรค่ะพ่อ และอีกอย่างนะคะ หนูก็อยากให้คนพวกนี้โดนกฎหมายลงโทษเองมากกว่า
รถดับเพลิงใช้ดับไฟได้ แต่ถ้าจะดับความโลภ ทุจริตและความชั่วของมนุษย์ มันต้องใช้กฎหมายลูก
ค่ะ แล้วเรื่องที่เสียหายหนักเลยนะคะพ่อ คือการที่ต้องจ่ายค่าจอดรถดับเพลิง เพราะว่าไม่มีที่จอด มูลค่านับร้อยล้านบาท ในขณะที่คดียังฟ้องร้องไม่จบเนี่ยค่ะ
ความจริงแล้วเนี่ยไอ้ไฟไหม้ครั้งที่แล้วเราดับสามารถดับได้ไม่ยากเลยนะ ถ้าเรามีรถดับเพลิงที่มีอุปกรณ์ที่มีคุณภาพ แล้วก็มีจำนวนมากเพียงพอ
ค่ะ แต่ตอนนี้ก็สรุปแล้วค่ะว่านายประสบโชคเนี่ยมีความผิดจริง โทษฐานที่หนึ่ง ละเว้นต่อการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ สอง ความผิดต่อหน้าที่ราชการ แล้วก็สาม ความผิดในการละเมิดพระราชบัญญัติ ว่าด้วยความผิดในการเสนอราคาต่อหน่วยงานรัฐบาล
แล้วพวก นักการเมืองที่ร่วมมือกับนายประสบโชคอะ จะโดนอะไรมั้ง
แต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ บางคนรู้ตัวว่าจะต้องถูกดำเนินคดีและต้องติดคุกก็หนีออกนอกประเทศไปแล้ว ส่วนบางคนที่ยังอยู่เนี่ยก็ชดใช้ค่าเสียหายกันไป
โอ้ยน่าเศร้านะ เมื่อประชาชนเขาเลือกเข้ามาแล้วแทนที่จะทำงานรับใช้ชาติรับใช้ประชาชนกลับพากันเข้ามาตักตวงกอบโกยเอาผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเองชาติบ้านเมืองต้องเสียหายทั้งเศรษฐกิจทั้งเครดิตทั้งชื่อเสียง ทั้งที่เงินจำนวนนี้ แทนที่จะเอามาพัฒนาความเจริญได้ไม่รู้เท่าไหร่
เห็นด้วยเลยค่ะพ่อ ที่ฝนว่านะคะ ถ้าเกิดว่าคนเราเริ่มที่จะไม่ทุจริตคอร์รัปชัน วันนั้นก็จะมาถึงค่ะ วันที่บ้านเมืองเราเจริญ แล้วก็เจริญในเรื่องจิตใจด้วย
เมื่อไหร่ลูก เมื่อไหร่ผู้มีอำนาจที่มันเห็นแก่ตัวพวกนี้จะหมดไปจากแผ่นดินนี้สักที
จากบทละครที่ผ่านสายตาท่านผู้ชมไปนั้น เป็นผลพวงมาจากการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐทุจริตในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างรถและเรือดับเพลิง ภารกิจในการดูแลป้องกันสาธารณภัยพิบัติโดยเฉพาะการเกิดเพลิงไหม้ เป็นหน้าที่ของส่วนราชการที่มีหน้าที่จะต้องปกป้องดูแลรักษาไม่ให้เกิดเพลิงไหม้ซึ่งเป็นมหันตภัยอันร้ายแรงต่อประเทศชาติ ดังนั้นการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างด้วยความโปร่งใสก็จะเป็นส่วนที่จะช่วยให้สาธารณชนได้รับความปลอดภัยจากชีวิตและทรัพย์สินจากการเกิดเพลิงไหม้ จากบทละครดังกล่าวในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างรถและเรือดับเพลิงเราจะเห็นได้ว่ามีความสูญเสียเงินงบประมาณของรัฐเป็นเงินหลายพันล้านบาท เงินงบประมาณดังกล่าวเป็นเงินภาษีที่ราษฎรทั้งหลายเนี่ยได้จ่ายให้กับรัฐแล้วไปดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างก็จะมีกลุ่มบุคคลที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนที่เข้ามาเสนอการประมูลงานในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างรถและเรือดับเพลิงร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ของรัฐและนักการเมืองที่เกี่ยวข้องร่วมกันแสวงหาประโยชน์ดังนั้นภัยพิบัติอันนี้เนี่ยจึงเกิดผลภัยพิบัติต่อประเทศชาติอันเป็นการสูญเสียเงินภาษีของรัฐอย่างมหาศาลยากที่จะปกป้องได้มีคำกล่าวกันว่าโจรปล้นสิบครั้ง ไม่เท่ากับไฟไหม้ครั้งเดียว ดังนั้น ในส่วนราชการทั้งหลายรวมทั้งภาคเอกชนและประชาชนทั่วไปคงจะต้องมาช่วยกันปกป้องดูแลรักษาเงินภาษีในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างมิให้มีการหัวประมูลงานอันเป็นการเอาเปรียบแก่ประชาชน ดังนั้น การทุจริตคิดโกงชาติจะพินาศทั้งราชรัฐ